สวัสดีครับ พบกับติวสอบ .com อีกแล้วนะครับ โดยผมนะครับผอ.นิกรเพ็งลี นะครับประเด็นของความรอบรู้ที่ชอบออกข้อสอบนะครับ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับ ถ้าเป็นของกระทรวงสาธารณสุขก็จะเน้นบอกว่าที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ ถ้าท่านสอบหน่วยงานใดก็เน้นไปตามหน่วยงานนั้นหรือกระทรวงนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มกันโดยไปค้นหาตัวจริงตั้งแต่ประกาศ แถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีหรือของรัฐบาลชุดนั้นๆ อย่างเช่นในปี 56 นี้ก็ยังอยู่ในช่วงของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ที่เป็นนายกหญิงคนแรกของไทยนะครับ เราก็เริ่มกันนะครับ ก็คือนี่คือตัวแรกนะครับในเรื่องของคำแถลงนโยบายนะครับ ที่ได้แถลงไว้ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2554 นะครับ เราก็ใช้หลักง่ายๆนะครับในการจับนะครับ โดยใช้หลักทฤษฎีที่ six step นะครับ ผมตั้งขึ้นมาโดยอาศัยทฤษฎีของบลูม ในการวัดนะครับ ประกอบไปด้วยด้านความจำ ความเข้าใจนำไปใช้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็การประเมินผล หรือจะจำสั้นๆ ง่ายๆนะครับว่าจำใจใช้วิสังเมินนะครับ 6 คำสั้นๆนะครับจำใจใช้วิสังเมินนั่นเอง เมื่อเราจับประเด็นตามหลัก six step ที่ได้คิดไว้นะครับ เราก็ไปเริ่มนะครับ ไปดูสาระสำคัญจะอยู่ที่สารบัญครับ นะครับ นโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ประกอบไปด้วยนะครับ 8 นโยบายนะครับนะก็จะมีหัวข้อบอกไล่ไปตั้งแต่อันแรกครับที่ทำไปแล้วครับ นโยบายเร่งด่วนครับ นะนโยบายความมั่นคงครับ นโยบายเศรษฐกิจครับ นะครับ สังคมครับ เกี่ยวกับที่ดินทรัพยากร วิทยาศาสตร์ ต่างประเทศ แล้วก็การบริหารบ้านเมืองที่ดี เราก็จะมีเทคนิคการจำง่ายๆครับ ด่วน คง กิจ สัง ดิน วิทย์ ต่าง ดี อันนี้เป็นเทคนิคสั้นๆนะครับ 8 คำช่วยจำครับ แล้วก็หลังจากเราได้ความจำนะครับ step ที่ 1 เราก็ไปดูทำความเข้าใจครับ ในเนื้อหาที่เขาประกาศออกมาในช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ถึงยิ่งลักษณ์ 4 แล้วนะครับ ที่เรากำลังฟังอยู่นี้เป็นยิ่งลักษณ์ 1 หรือปู 1 ครับ นะครับ ก็จะมีแต่งตั้งนายกนะครับ แล้วก็ลงมาก็คือแต่งตั้งรัฐมนตรี นะครับ รัฐบาลนะครับตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ประกอบไปด้วยรัฐมนตรี 35 นายกอีก 1 เป็นคณะรัฐมนตรีไม่เกิน 36 คนนะครับ เราก็ไล่ลงไปนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ ถ้าเป็นกระทรวงใครก็ดูนะครับว่าใครเป็นรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีช่วยอย่างของเรากระทรวงสาธารณสุข นะครับ ในตอนนั้นนะครับก็มีการประกาศออกมาไล่มานะครับ ตั้งแต่ท่านอะไรครับ เปิดเจอไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วรวัฒน์ ต่อมาจากวรวัฒน์ใครครับสุชาตินะครับจากสุชาติใครครับทุกวันนี้ครับ ท่านอ๋อยนะครับท่านรัฐมนตรีจตุรนต์ฉายแสง นะครับแล้วก็รัฐมนตรีช่วยนะครับ นะก็ไล่ลงมานี่คือวิธีการความจำแล้วก็มาทำความเข้าใจ ครับขออนุญาตทำความเข้าใจเราก็ไปเริ่มตั้งแต่นะครับ ที่มันตอนนี้มันไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็คือในเรื่องของนโยบายเร่งด่วน นะครับเร่งด่วนก็ได้ทำไปแล้ว นะครับประเด็นที่1นะครับ แต่ก่อนจะมาถึงตัวนโยบายต่างๆเขาจะมีการเขียนโครงสร้างเขียนเป้าหมายไว้ นะครับเป้าหมายเขียนจุดมุ่งหมายนะครับอย่างที่ท่านบอกครับก็จะเขียนไว้เห็นไหมครับนางสาวยิ่งลักษณ์ก็แถลงต่อนะครับรัฐสภาแล้วก็บอกว่ามีอะไรครับจุดมุ่งหมายกี่อย่างครับ3อันนี้เป็นอะไรครับความจำความเข้าใจแล้วครับอันที่1นำพาประเทศไทยสู่อะไรครับ โครงสร้างเศรษฐกิจที่สมดุล ประเด็นที่2ครับความปรองดองประเด็นที่3ครับสู่อาเซียนครับปี58ใกล้มาแล้วครับ ยังไงครับ นะครับก็ผ่านจากในส่วนของนะครับจุดมุ่งหมายแล้วก็มาสู่อันแรกนะครับ นะเร่งด่วนครับเร่งด่วนที่1อะไรครับความอะไรครับปรองดอง นะครับ ตามมาคืออะไรครับตัวที่2ครับ การแก้ไขปัญหายาเสพติดวาระแห่งชาติ นะครับตัววาระแห่งชาตินี้ก็สำคัญครับ ในการประกาศครั้งแรกก็จะมีอยู่แค่กี่อันครับ3อย่างโดดไล่ไปนะครับมี เรื่องแรกครับยาเสพติดเจอไปแล้วนะครับ เราลองไล่ต่อไปครับ ในเรื่องของเร่งด่วนตัวที่3ครับทุจริต นะครับการคอร์รัปชัน นะครับ ตัวที่4คืออะไรครับเรื่องของน้ำกบอ.นะครับกบน.นะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำ นะครับเราก็ไล่ลงมาตัวที่5ครับอะไรครับความปลอดภัย ทรัพย์สินสันติสุขสู่ที่ไหนครับภาคใต้ นะครับตัวนี้ก็ออกบ่อยครับ นะครับ นะพระราชอะไรครับพระราชดำรัส ของในหลวงเรานะครับ ใจถึงพัฒนา นะครับเอาใจมาก่อนครับเข้าใจ เข้าถึงพัฒนา นะครับ2เข้า1พัฒ นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ต่อมาครับ เร่งด่วนที่ทำแล้วก็ทำอยู่ครับตัวที่6คืออะไรครับความร่วมมือนะครับกับนานาประเทศ7ครับ ในเรื่องของนะครับความเดือดร้อนนะครับของเงินเฟ้อของเชื้อเพลิงนะครับของประชาชน นะครับแล้วก็ตัวที่8ครับคุณภาพชีวิต นะครับทำอะไรบ้างครับพักหนี้ นะครับหนี้ต่ำกว่า 500,000 อย่างน้อย3ปี ถ้าเป็นโครงสร้างหนี้ก็คือหนี้เกิน 500,000 นะครับก็มีการช่วยเหลือ แล้วก็ตอนนั้นฮิตครับตอนนี้ไม่ค่อยฮิตนะครับเรื่องของรายได้ นะครับในเรื่องของวันละ300 บาทปริญญาตรีก็ได้แล้วนะครับทุกวันนี้นะครับเป็นเงินพชค.เงินเพิ่มช่วยเหลือค่าครองชีพ นะครับปริญญาตรีเท่าไหร่ครับ นะบวกเข้าให้ครบเป็น 15,000 นะครับถ้าม.6 เท่าไหร่ครับ 9,000 นะครับ เป็นตัวพชคช่วยเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้คืออะไรครับ น้ำเบี้ยยังชีพเทคนิคจำง่ายๆนะครับ60 ปีขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับ600 บาท นะครับ70เท่าไหร่ครับ79 700นะครับถ้า89แล้วครับ800ถ้า90ไม่ใช่90ครับ 1,000 บาท นะครับก็จะมีตัวเสริมนะครับอันนี้มีเบี้ยยังชีพที่เข้ามานะครับ ถ้าเป็นคนพิการก็จะได้เท่าไหร่ครับเงินเพิ่มช่วยเหลือเดือนละ500 บาทถ้าเป็นอสมก็600นะครับในเรื่องของตัวนี้ก็ผ่านพ้นแล้วก็มีรถกันนะครับทั้งบ้านและรถ นะครับนะบ้านหลังแรกแล้วก็รถยนต์คันแรก นะครับเรื่องเร่งด่วนที่9ครับปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคล นะครับปีนี้ปีอะไรครับปี56ลดเหลือเท่าไหร่ครับ20%นะครับ ตัวที่10ในเรื่องของการส่งเสริมให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับต่างๆก็จะมีกองทุนหมู่บ้านกองทุนละเท่าไหร่ครับ1ล้านนะครับอันนี้ดอกจันนิดนึงครับนะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดละ1ล้านบาท นะครับ ก็มีการให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมครับ เมื่อเราไล่ต่อไปครับ1จุดเท่าไหร่ครับนะมีกองทุนตั้งตัวได้อันนี้เป็นพันล้านนะครับในระดับอุดมศึกษา นะครับอันนี้อะไรครับ SML นะครับ3 4 5 แสนบาทตามลำดับ SML เลขกลางใหญ่ครับ ในเรื่องของกองทุนพัฒนาศักยภาพหมู่บ้าน นะครับ ต่อไปในเรื่องของเร่งด่วน11ยกระดับสินค้าเกษตรนะครับอันนี้ก็เป็นกระแสนะครับ ช่วงนี้ก็มีทั้งอะไรครับในเรื่องของม็อบสวนยางม็อบมันม็อบต่างๆแต่ก็ไม่เป็นไรถ้านี้คือครั้งแรกก็คือในเรื่องของข้าว นะครับรับจำนำ นะครับการรับจำนำข้าวความชื้นไม่เกิน15%นะครับข้าวเกวียนละเท่าไหร่ครับ 15,000 สูงสุดเท่าไหร่ครับ 20,000 บาท นะครับข้าวขาวหอมมะลิได้เยอะ นะครับ ต่อมาก็เป็นตัวที่12ในเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับอันนี้จบไปแล้วนะครับปีนี้ก็ในเรื่องของนะครับ ส่งเสริมประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวที่13นะครับในเรื่องของงานศิลปหัตถกรรมนะครับถ้าเราพูดท่านก็อะไรครับ OTOP 1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นั่นเอง นะครับ14ครับระบบประกันสุขภาพตอนนี้ก็มีการรวม3ระบบตั้งแต่1เมษายนนะครับปีนะครับตัว56ที่ผ่านมาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับ30 บาทรักษาทุกโรค นะครับระบบประกันสุขภาพที่หักเรา5% แล้วก็ระบบจ่ายตรงใช้แค่บัตรประชาชนก็สามารถรันข้อมูลกันได้ นะครับก็จะมีโรค ที่เป็นการเจ็บป่วยเรื้อรังมีอะไรบ้างครับที่รัฐบาลให้ความสำคัญเบาหวานนะครับความดันโลหิตอะไรครับสูงหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแล้วก็อะไรครับมะเร็ง นะครับเฝ้าระวังอุบัติใหม่ด้วย แล้วก็ใครที่เป็นนะครับสอบการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นครูผู้บริหารต่างๆนะครับแท็บเล็ตครับ One Tablet per Child นะครับนั่นคือชื่อโครงการของรัฐบาล นะครับ One คืออะไรครับ1แท็บเล็ต นะครับกระดานชนวนอัจฉริยะใช่ไหมครับนะในตัวนี้ นะครับก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อปี 55 ก็ให้ปอะไรครับป .1 ใช่ไหมครับตอนนี้ปี 56 มีการปรับขึ้นมาเลยครับป .2 แล้วก็อะไรด้วยครับม .2 เพิ่มขึ้นมานะครับราคาครั้งแรกเท่าไหร่ครับ 2,400 ตอนนี้ก็มีการตกลงเพิ่มขึ้นเข้ามาอีกนะครับ ในส่วนตัวที่ 16 ครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมในเรื่องของปฏิรูปการเมือง นะครับถ้าฮิตตอนนี้คืออะไรครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผ่านมาแล้วในเรื่องของที่มาสว นะครับปรับใหม่ นะครับนะแล้วก็รอประกาศอยู่นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงสมัยประชุม นะครับแล้วก็ในเรื่องของอะไรครับเข้ามามีส่วนร่วมอีกแต่ว่าตอนนี้รัฐสภาทำอยู่ก็คือในเรื่องของการ นะครับพรบนิรโทษกรรมนะครับการเมืองก็เป็นอย่างนี้ครับ เราต่อมาครับนโยบายรัฐบาลก็ได้ข้อเร่งด่วนกี่ข้อครับ16ข้อก็ทำอยู่ทั้งที่เสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จ นะครับมาดูนโยบายข้อที่2ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์คืออะไรครับในเรื่องของความมั่นคง นะครับในเรื่องของความมั่นคง นะครับอันที่1ก็ นะครับสถาบันเทิดทูนไว้อันที่2อะไรครับกองทัพ นะครับตัวที่3อะไรครับความร่วมมือระหว่างประเทศ ตัวที่4ครับเตรียมความพร้อมแห่งชาติ นะครับตัวที่5ครับยาเสพติด นะครับนี่คือ ข้อที่2มี5ข้อครับ ส่วนนโยบายข้อที่3เรื่องของเศรษฐกิจนะครับมหภาคเป็นไงครับมหาเป็นไงครับใหญ่ครับนะขนาดใหญ่กระจายสร้างความเป็นธรรม นะครับนะให้ประชาชนให้เศรษฐกิจให้ทุกอย่างเสนอสถาบันต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของภาษีเรื่องต่างๆเข้ามาครับ 3.2 ครับนโยบายสร้างรายได้มาจากที่ไหนครับเด่นเลยการท่องเที่ยว นะครับอะไรอีกครับการเกษตรอาหาร อะไรอีกครับในเรื่องของอุตสาหกรรม นะครับการแข่งขันต่างๆนะครับนี่ก็จะมีตัวเข้ามา ไปครับ 3.3 นะครับนโยบายอะไรครับของเศรษฐกิจครับปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ นะครับภาคเกษตรเพิ่มผลผลิตอะไรต่างๆแปรรูปช่วยกัน นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับแต่ละภาคภาคเกษตรภาคอะไรครับอุตสาหกรรมการแข่งขัน นะครับคำฮิตทางอุตสาหกรรมนะครับ Expo World Expo อะไรต่างๆนะครับ เริ่มมาเลยนะครับ ในเรื่องของอะไรครับเนี่ยโอ้พลังงานทดแทนสะอาดนะครับเอทานอลไบโอดีเซล NGV นะครับนี่ที่เขาเขียนไว้นะครับ การท่องเที่ยวนะครับพัฒนาต่างๆ นี่ก็จะช่วย ภาค นะครับของรัฐบาลแล้วก็ช่วยส่งเสริมประชาชนให้มีงานทำ ขยับมาเรื่อยๆครับ 3.4 ครับ นโยบายโครงสร้างพื้นฐาน คำว่าพื้นฐานเนาะนะครับตอนนี้ก็เกี่ยวข้องกับพรบเงินกู้ 2.2 ล้านล้านนะครับที่พูดกันแล้วก็เอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางน้ำทางอากาศทางเรือแล้วก็ในเรื่องของถนนการท่องเที่ยว นะครับนี่คือโครงพรบเงินกู้ให้อำนาจกระทรวงการคลัง นะครับถ้าเป็นเรื่องของน้ำก็ 3.5 ล้านล้าน นี่แล้วก็ไล่มาครับ นะครับระบบรถรางระบบทางเชื่อมนี่เขาแถลงอะไรไว้เขาก็จะพยายามทำตามสิ่งที่ได้แถลงไว้ นะครับ มีอะไรบ้างครับ รถไฟทางคู่1อะไร2อะไรครับความเร็วสูงนะครับ3อะไรครับ ขยายทางรถไฟ นะครับ มีรถไฟ10สาย20บาทบัตรเดียวอย่างนี้ครับ ต่อไปครับเศรษฐกิจข้อที่3อะไรครับพลังงานในเรื่องของพลังงานนะครับพลังงานต่างๆนะครับ แก๊สโซฮอล์ไบโอดีเซล นะครับอนุรักษ์นะครับใช้แล้วก็ช่วยอนุรักษ์ด้วยค้นหา 3.6 ครับในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับ ใช่ครับ นั่นก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับต่อไปครับ เน้นๆเลยครับพวกที่คนที่สอบคุณครูและก็ว่าที่ท่านผู้บริหารทั้งหลาย นโยบายสังคมและคุณภาพชีวิตเพราะนโยบายการศึกษาอยู่ในตัวนี้ นะครับนโยบายการศึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในตัวนี้ นะครับ นโยบายการศึกษามีกี่ข้อครับ อันแรกครับพัฒนาคุณภาพอะไรครับการศึกษา ปฏิรูประบบทำหลักสูตรทำอะไรต่างๆอันที่2อะไรครับโอกาสทางการศึกษา นะครับก็จะไปเชื่อมโยงกับอะไรครับนโยบายการรับนักเรียนต่างๆการขยายผลต่างๆมีใครบ้างครับ ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการนะครับที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับมีอะไรครับปฏิรูปใครครับนี่ครู นะครับช่วยเหลือครู มีอะไรครับข้อนี้นะครับในเรื่องของอุดมแล้วก็อาชีวะ4ข้อไปแล้วนะครับ ต่อไปอะไรครับเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา5ครับ6ครับในเรื่องของการวิจัยและก็การสร้างทุนทางปัญญา นะครับเคยได้ยินคำว่า Education Hub นะครับ นะให้เป็นศูนย์กลางทางการศึกษานะครับ Medical Hub ก็จะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขถ้า Education Hub ก็เป็นของเราครับ แล้วก็ตัวที่7ครับการเพิ่มขีดความสามารถของทรัพยากรมนุษย์เพื่อเข้าสู่อะไรครับอาเซียนประชาคมอาเซียน AEC ASEAN Economic Community นะครับ ปี58ครับ แล้วก็เริ่มเข้าสู่กัน นะครับตัวต่อมาครับ 4.2 แรงงาน นะครับ300 บาทเกี่ยวข้องนะครับ ต่อไปครับ 4.3 ครับสุขภาพของประชาชน นะครับพอคำว่าผู้สุขภาพนึกถึงอะไรครับบัตร30 บาทใช่ไหมครับนึกถึงโรคเสี่ยงโรคต่างๆนะครับ นะครับ ไล่มาเรื่อยๆครับต่อไปครับ 4.4 ศาสนาศิลปะและอะไรครับวัฒนธรรม นะครับมีอะไรเด่นช่วงนี้ไหมครับนะติดตามข่าวสาร ในเรื่องของศาสนานะครับนะศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมนะครับการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ นะครับ ลองไล่มาครับ 4.5 ครับ ความมั่นคงของชีวิตและก็สังคม นะครับไปครับ 4.6 ก็จบนะครับนั่นคือตัวที่4ด่วนคงกิจ สังแล้วก็อะไรครับดินคืออะไรครับดินทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม นะครับ อะไรที่ออกข่าวที่เป็นกระแสที่เกี่ยวข้องกับนโยบายเราก็จับมานะครับในเรื่องของการบุกรุกป่าการอะไรเขาก็จะมีการกฎหมายกี่ฉบับครับ5ฉบับ นะครับ ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับต่างๆเร่งรัดควบคุม นะครับ สร้างความเป็นธรรม นะครับความตระหนัก นะครับบริหารจัดการ นะครับเตรียมความพร้อม นะครับ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม ด่วนคงกิจสังดินแล้วอะไรครับวิทย์อะไรครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยแล้วก็ innovation นวัตกรรม นะครับ ไล่มาครับ ตัวที่7ครับนโยบายต่างประเทศแล้วก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศ นะครับก็จะเราได้เห็นแล้วก็สร้างอะไรครับ ไล่มาเรื่อยๆ 7.1 นะครับความสัมพันธ์ความสามัคคี นะครับหาผลประโยชน์นะครับนะเพื่อเอื้อต่อกันนะครับแล้วเราก็มาช่วยกันพัฒนาบนยุทธศาสตร์ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายของรัฐบาลเห็นอะไรก่อนนี้ไหมครับ เมื่อกี้อยู่ที่ไหนครับ ในเรื่องของภาคใต้ใช่ไหมครับเข้าใจเข้าถึงพัฒนานี่ก็มีนะครับสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่นะครับเหมือนกับนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของนโยบายการบริหารบ้านเมืองที่ดี นะครับมีอะไรบ้างครับประสิทธิภาพ นะครับ มีอีกไหมครับประสิทธิภาพนอกจากการทำให้เกิดประสิทธิภาพ efficiency นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันใกล้กันคืออะไรนะประสิทธิผล effectiveness นะครับ นะมีอะไรนะเมื่อกี้มีประสิทธิภาพนี่อะไรครับกฎหมายแล้วก็เกิดความอะไรครับยุติธรรม นะครับมาสิครับ นะให้ประชาชนมีโอกาสรับรู้ นะครับข้อมูลข่าวสารนะครับช่วงนี้ฮิตอะไรครับ ในเรื่องของนะครับทีวีดิจิตอลนะครับก็ยื่นกันไปแล้วนะครับอะไรต่างๆติดตามนะครับ ก็ จบนะครับ ในเรื่องของนโยบายรัฐบาลตามที่ นางสาวยิ่งลักษณ์ท่านได้ประกาศ ก็ผมก็เลยมีตัวสรุปมาให้ดูครับง่ายๆนะครับนี่ครับความจำสรุปครับคืออะไรครับกี่ข้อครับ8นโยบาย นะครับมีทั้งหมด58ข้อย่อยนะครับ นะวิธีจำครับด่วน คง กิจ สัง ดิน วิทย์ ต่างดี โอเคครับ นี่คือความจำเนาะ ถ้าเป็นความเข้าใจก็ไปเจาะของใครของมันที่เราสอบ ถ้าเป็นในเรื่องของการศึกษาก็อะไรครับ สังคมและคุณภาพชีวิต มีกี่ข้อครับ 7 ข้อย่อยนะครับนะอันนี้ก็จะเขียนไว้วิธีการจำนะครับ นะอย่างเช่นของครูจำไงครับ นี่ไงนะครับ คุณก็คุณเลยครับ คุณภาพการศึกษา O ก็ O เลยครับ โอกาส ครูก็ปฏิรูปครู ดมก็อุดมอาชีวะ โนก็เทคโนโลยี ก็วิจัยและลงท้ายที่อะไรครับ อาเซียน อันนี้คือเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ช่วยในการจำนะครับ หลังจากท่านทำเสร็จแล้วท่านก็อาจจะเข้าไปที่นะครับ เว็บไซต์ของผมเองนะครับนะ www.tiwsop.com นะครับ ถ้าคนไหนท่านใดยังไม่เข้าใจก็ง่ายๆครับ ก็พิมพ์อะไรครับ หรือจะพิมพ์ที่เราถนัดคือเข้าไปที่ www อะไรครับ Google <laughs> ใช่ไหมครับ ที่ถนัดง่ายๆนะครับ ผมลองเข้าไปให้ดูครับ แล้วเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอช่องเติมแล้วก็พิมพ์อะไรครับ ติวสอบนะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราเข้าไปก็คลิกมันก็จะขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มาเป็นตัวแรกใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกเลยครับ ติวสอบนะครับ มันก็จะเข้าไปเลยครับ ท่านก็หลังจากอ่านเนื้อหาเสร็จก็อาจจะเข้ามานะครับ ในห้องสอบออนไลน์นะครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายครับ ก็มาเลือกจะสอบอะไรสมรรถนะกฎหมาย ความสามารถทั่วไปความรอบรู้นะครับ ผมก็ทำไว้ ถ้าไม่เห็นที่หน้าแรกก็คลิกเข้าไปที่ห้องทั้งหมดนะครับ มันก็จะลิงก์ไปยังตัวย่อยนะครับ ก็จะมีข้อสอบต่างๆให้ท่านดูนะครับ ลองทำดูนะครับ โดยวิธีการทำข้อสอบก็เหมือนอย่างที่นะครับ อย่างชุดเดิมๆครับ ก็แค่คลิกสตาร์ทใช่ไหมครับ ก็สามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับ ลองทำแล้วก็ตอบไปเลยนะครับ ก็จะประมวลผลให้นะครับ อันนี้คือนะครับ ชุดนี้ที่เรามานำเสนอกันในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับนะเมื่อปีไหนท่านสอบอะไรก็ดูข้อมูลที่ทันสมัยนะครับ อย่าลืมอัปเดต แล้วก็ฝึกทำง่ายๆ โดยหลัก 6 step จำใจใช้วิสังเมิน ขอขอบคุณมากนะครับ จากติวสอบ .com นะครับ ผมผอ.นิกรพึงลีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในชุดต่อไป สวัสดีครับ